สวัสดีครับ มาพบกับผม Meng diy สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า door lock นั่นเองนะครับ ก็คือโปรเจกต์นี้ ซึ่งมันก็จะต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง RFID นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีหลายส่วนด้วยกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นลิงก์ตรงด้านข้างตรงนี้ให้กดนะครับผม โอเคนะครับ ตัวแรกที่เราต้องใช้นะครับก็คือตัว Arduino นะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arduino Uno Arduino Nano Arduino Mega หรือว่าจะไปใช้ อี เอส พี ก็ได้ แต่ว่าวิธีการต่อมันก็จะไม่เหมือนในรูปนะครับ ก็ถ้าอยากได้ในรูปเป๊ะๆ ในรูปผมใช้เป็น Arduino Uno นะครับ อาร์ สาม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น RFID อาร์ ซี ห้าสองสอง ตัวต่อมานะครับเป็นตัว LCD ไอ สแควร์ ซี นะครับรุ่นนี้ ตัวต่อมานะครับเป็น Relay Relay Module นะครับ แล้วก็มี Buzzer ซึ่งมันก็จะมีอยู่แค่สองขั้วนะครับ ก็คือบวกกับลบ แล้วก็จะมี push switch นะครับสองตัวเอาไว้กดเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวต้านทานนะครับตัวนี้ สองตัวเหมือนกัน เป็นขนาด สิบ เค โอห์มนะครับ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวกลอนไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็คือตัว dcject หรือว่าเป็นตัวที่เราจะนำไฟเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต่อเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเข้ามาที่ตัว Arduino เราจะไม่ได้ต่อเข้าตรงนี้นะ เพราะว่าผมไม่อยากไปบัดกรีตรงหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาไฟมันเข้ามาเนี่ย มันจะผ่านตัวนี้นะครับ ก็คือตัว ไอ ซี regulator นะครับ มันก็จะแรงดันลดลง เพราะว่าผมอยากใช้ สิบสอง โวลต์นะ ผมก็เลยทำตัว dcject หรือว่าตัวเนี้ยขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาบัดบัดกรีใส่เองนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของตัวกล่องนะครับ กล่องเนี่ยผมก็ออกแบบไว้นะครับ ก็คือมันก็จะยัดอุปกรณ์ทุกอย่างลงไปในนี้นะครับ อุปกรณ์หลักแล้วเนาะ ตัวนี้เราจะติดไว้ทั้งนอกประตูนะครับ ก็คือคนมาก็จะแตะบัตรได้อย่างเดียว ส่วนตัวต่อมาเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เป็นตัว push switch ก็คือมีล็อกกับ unlock ตัวนี้เราจะแปะไว้ข้างในเพื่อไว้ให้คนข้างในกดเปิดปิดเองได้นะครับ โดยไม่ต้องแตะบัตรนะครับ อ่า นี้ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างในนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี้มองทะลุข้างในได้ สังเกตว่าตัวด้านบนเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใส่ตัวจอ LCD นะครับ แล้วก็จะมีตัว RFID อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเกาะอยู่ตรง ตรงฝาบนนะครับ ส่วนข้างล่างมันก็จะมีตัว Arduino แล้วก็ตรงนี้ผมเว้นที่ว่างไว้นะครับ ตรงเนี้ยเว้นที่ว่างไว้ใส่รีเลย์ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เจาะรูเอาไว้ใส่ตัว dcject ซึ่งผมในในในเนี้ยผมไม่ได้เจาะไว้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้ตัวกล่องนะ มาดูในส่วนของโค้ดกันบ้างนะครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ยผมก็จะเอาโค้ดจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ติดตั้งไลบรารีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาใช้งานต่อในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งไลบรารีหรือว่ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยให้กลับไปดูก่อนนะครับผมที่มุมขวาบนเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ในส่วนด้านบนนะครับ อันนี้จะก็จะเป็นการเรียกใช้งานไลบรารีนะครับต่างๆ ที่เราจะใช้ในตัว Arduino ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นการประกาศว่าเราจะใช้ขาไหนบ้างของ Arduino นะครับ แล้วก็เขียนชื่อมันไว้ด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเราเรียกใช้ชื่อเนี้ยมันก็จะเป็นการบอกว่าเราจะใช้ขาที่ สิบ นะนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้มันเป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับ ถ้าผู้ชมยังไม่เข้าใจก็ต้องกลับไปดูเรื่อง Arduino พวกพื้นฐานก่อนนะครับผมต่อมาไอ้พวกนี้ก็จะเป็นการประกาศใช้งานจอ LCD แล้วก็ตัว RFID นะครับสองบรรทัดนี้นะครับใน Setup ใน Setup ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะหมายถึงมันจะทำงานเพียงหนึ่งรอบเดียวนะครับ เมื่อเราเปิด Arduino ขึ้นมาเนี่ยจะทำงานแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีการประกาศ pin mode นะครับ อันนี้ก็จะมันก็จะเอาเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เอาชื่อนี้มาบอกว่ามันเป็นอะไร มันเป็น input หรือ output relay เนี่ยเป็น output นะครับ ผมก็จะประกาศเป็น output Buzzer ก็เป็น output ก็คือส่งเสียงออกไปนะครับ ส่วนตัว input มันก็คือปุ่มนั่นเอง มี สอง ปุ่ม สีเขียวกับสีแดงนะครับ ถ้าเรากดปุ่มมันก็จะเป็น input เข้ามาส่งสัญญาณมาที่ Arduino นั่นเองนะครับ โอเค ไปแบบเร็วๆนะครับผม มาดูในส่วนของ loop กันบ้างนะครับ ในส่วนของ loop เนี่ยผมก็จะเช็คเงื่อนไขอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับสองตัวด้านบน ตัวนี้ก็คือเมื่อเรานะครับมีการกดปุ่มไม่ว่าจะเป็นปุ่มล็อกหรือ unlock นะครับ ก็ให้มาเช็คเงื่อนไขตรงนี้ ถ้ามีการกดปุ่มล็อกนะครับ ก็ให้ตัว กลอนไฟฟ้าเนี่ยทำการล็อก นะครับ ถ้ากดปุ่ม unlock ก็ให้กลอนไฟฟ้าทำการ unlock ก็คือ ดีดเข้าไปนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ มาจากคลิปที่แล้วเช่นเดียวกัน เป็นการตรวจสอบว่ามีการ์ดใบใหม่หรือเปล่านะครับ เรามีการแตะการ์ดใบเดิมไหม อะไรประมาณนี้ นี่เช่นเดียวกันนะครับ อ่านการ์ดนะครับ อ่านการ์ดได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ครับบรรทัดพวกนี้ มาจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วเนาะ โอเค อันนี้เป็นจะเป็นการบอกว่าการ์ดที่เราแตะเข้าไปเนี่ย เป็นใช่การ์ดเดียวกันกับที่เราเซตไว้หรือเปล่า นะครับ จากคลิปที่แล้วนะ เมื่อเราอ่านค่าการ์ดได้แล้วเนี่ย ผมก็จะมาใส่ตรงนี้ ก็คือการ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นเลขนี้นะครับ เมื่อเราอ่านค่าออกมาแล้ว นะครับ อ่า ตัวเนี้ยจะเป็นตัวโชว์ ผมคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขปุ๊บ เนี่ย ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นข้อความว่า unlock แล้วก็นับถอยหลัง ห้า วินาที อ่า ตามเงื่อนไขเลยนะครับผม เนี่ยคำว่า unlock แล้วก็ ผมก็จะพิมพ์บอกว่า lock มันจะล็อกในอีกกี่วินะครับ เนี่ย ตัว for loop ตรงเนี้ยจะเป็นการปริ้นตัวเลขนับถอยหลัง เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็นับจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โดยที่ delay หนึ่ง หนึ่ง วินะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งพัน millisec จากนั้นก็ให้ LCD home screen ก็คือมาเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ อ่า เรียกฟังก์ชันนี้ให้ทำอะไรครับ ก็ให้เคลียร์หน้าจอออกไป แล้วก็ให้โชว์ข้อความว่า welcome แล้วก็ tap card to open นะ ตาม ในวิดีโอนี้เลยนะครับผม แล้วถ้าผมแตะการ์ดอื่นเข้าไปล่ะ อ่ะ ดูนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นคำว่า access deny มองทันหรือเปล่าครับ อ่ะ ดูใหม่ อ่า access deny มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขแรกนี้ปุ๊บ มันก็จะมาทำเงื่อนไขที่สองตรงนี้นะครับ ก็คือให้อะไรครับ ให้ LCD เนี่ยโชว์คำว่า access deny delay หนึ่งวิ ก็คือให้ค้างไว้แค่วิเดียว แล้วก็กลับมาที่ home screen เหมือนเดิม อ่า ส่วนที่ได้ยินเสียง ส่วนที่ได้ยินเสียงลำโพงนะครับ ที่มันดังติ๊ดๆ ผมมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็ให้ ลำโพงติดดับติดดับสลับกันที่ ห้าสิบ millisec นะครับผม ถ้าเป็นตัวนี้มันจะดังแค่ ครั้งเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้ สังเกตว่าเสียงจะต่างกันนะครับ ผมใส่ delay หนึ่งร้อย millisec มันจะดังประมาณนี้นะครับติดยาวๆ ผมใส่ ห้าสิบ millisec อ่าจะดังประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวทำการกดปุ่มให้ดูแล้วกัน นี่ครับ ล็อกกับ unlock ผมจะกดปุ่ม unlock นะครับ ก็คือปุ่มสีเขียว นะครับ อันนี้ไม่มี delay นะครับ ก็คือจะเปิดตลอดเลย จนกว่าเราจะกดปุ่มล็อกอ่าประมาณนี้ ล็อก unlock นะครับ แล้วก็ล็อก โค้ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถจะนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะปรับตัว Arduino ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นตัว Node เอ็ม ซี ยู หรือว่า อี เอส พี สามสิบสอง พวกนี้นะครับ ที่มันต่ออินเทอร์เน็ตได้ มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเราแตะบัตรใช่ไหมครับ แตะบัตรเข้าไป เราอาจจะให้มันลิงก์กับโทรศัพท์นะครับ ส่งอะไรบางอย่างเข้ามาในโทรศัพท์เพื่อที่จะให้มันเปิดประตูให้เราก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเอาไว้ detect ว่ามีคนเข้าออกประตูเวลาไหนบ้างนะครับ ให้มาส่งข้อมูลไปเก็บบนคลาวด์หรือว่าส่งข้อมูลเข้าไปที่ Line Notify ให้มันแจ้งเตือนให้เรานะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำได้ หรือว่าจะทำให้มันเพิ่มบัตรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะกดปุ่มล็อกกับ Unlock พร้อมกันนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มบัตรเข้าไปใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับรูปวงจรโค้ดแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ